สวัสดีแฟนเพจ Ve Kafe ทุกท่านนะคะ วันนี้ชาว vartika ก็ได้เปิดตัวร้านอาหารน้องใหม่ Ve Kafe ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ได้เปิดตัวแฟนเพจใหม่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกท่านเลยนะคะ แต่สำหรับร้อยท่านแรกเรามีพิเศษจะได้ลุ้นพักฟรี สองวันหนึ่งคืน ห้องพักเป็นแบบตู้คอนเทนเนอร์สไตล์ The Rock ของ vartika Adventure Reatreatic Resort ที่จะเปิดตัวในกลางปีนี้นะคะ ส่วนท่านใดที่พลาดโอกาสไปก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ รับรองได้ว่าเราจะมีโปรโมชั่นและเกมมาให้ลุ้นกันอีกแน่นอน ติดตามได้ทาง Facebook Ve Kafe นี้นะคะ แล้วก็ได้เวลามาลุ้นกันแล้วนะคะว่าร้อยท่านแรกท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีนะคะ
ได้แล้วชื่อคุณ So Azz Suri นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปทาง message นะคะ